ไปถอนถอนเสร็จแล้วก็ล้างอันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยลูก
วิธีปลูก กว่าจะได้มาเป็นผักพายทำยังไงคุณยาย
เอาเก็บเก็บเสร็จแล้วก็ล้าง
อ่า
ล้างเสร็จแล้วก็มานี่เห็นไหมเนี่ย ต้องมาลิออกต้องมา
ล้างให้ มะลิออก
เออ เอาอันที่ไม่สวยออก อันไหนไม่งามก็เอาออก
อืม เลือกเอาแต่อันงามๆแม่นบ่
เออ อันไหนไม่นี้อย่างเงี้ยเราก็กินไม่ได้
อืมทำให้มันงามๆคนค่อยอยากจะซื้อซั่นบ่
ใครเออ ก็ทำ อืม ใช่
อืม
มีมีกี่ต้นก็ต้องจับทุกต้น ไม่เว้นแต่ละต้นนี่เนี่ย
อ๋อต้องจับทุกต้น
อืม
ใครทำช่วยก็ไม่ถูกใจใช่ไหม ต้องนี่เห็นไหมนี่เห็นบ่
ถือเขาก็ทำเป็นอืม
ดูคุณยาย อันนี้ซุ้มอันที่ว่ามันอันนั้นบ่นี่
เออตรงที่มันไม่สวยนั่น
ลิออก
อ่าอันนั่นใช้ไม่ได้
กิโลค่ะ กิโลเท่าไหร่คะ
โลละหกสิบ
หกสิบบาทมาค่ะ
มาเอาอยู่บ้าน
เอาที่บ้าน
อืม
มีไปส่งด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่สั่งปุ๊บได้ปั๊บนะ ต้องสั่งล่วงหน้านะ
ส่งกิโลเท่าไหร่คะ ถ้าไปส่งถึงบ้าน
ส่งถึงบ้านเจ็ดสิบแล้วแต่ระยะทาง
แล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลใช่ไหม
อ่า อ่าใกล้ไกล
มาเอาอยู่เลยอยู่บ้านกิโลละหกสิบบาทค่ะ
อืม อ่า
มีการมีงานก็สั่งได้ค่ะ คุณยายเต้ยจัดให้ แล้วก็จะไปเลี้ยงข้าวปุ้นผู้เฒ่าได้เงินแล้ว
ไม่เป็นไรเขาเขาทำได้เขาก็ตอบไป
ผักพายจะผักพายพี่น้องมาเด้อ
เขาไม่ถึงกับรวยเราก็พอกิน
เพิ่งจะเก็บขายบ่นี่ ยายปลูกจักไร่ปีนี้
อืมเพิ่ง เพิ่ง โอ้ย
ยังหลายอยู่แม่นบ่
พอได้ พอได้เก็บอยู่ ไม่ถึงกับหลาย ไปเรื่อยๆ ไปพอได้อยู่ พอได้ใช้พอได้สอย แต่ระยะทำกินมันลำบาก ทำผักพายสู้ สู้เราไปปลูกถั่วกับบักแตงดีกว่า เก็บปุ๊บใส่ถุงได้เลย
มันบ่ได้อันนั้นบ่ อันนี้เราได้มาเก็บมาเลือกนำมันบ่
อืม เก็บแล้วก็มาล้างอันนี้นะ
เราก็ เราก็เฮ็ดกำละสิบบาทซาวบาทบ่
เออทำ
ถ้าไปขายย่อย
เออถ้าเราไปขายย่อยเขาก็ทำไปกำละสิบก็เขาเขาขายเองเขาก็ขายได้กำใหญ่อยู่ ถ้าเราไปขายตามตลาดไม่ได้ เราก็ต้องทำดูตามตลาดเขาแหละนี่เสร็จแล้วก็ต้องไปล้างอีกนั่นเนี่ยอันนี้ล้างแล้ว
อันนั้นล้างละ
อืมอืม
เราก็ต้องไปล้างอีก แล้วก็ค่อยมามัดแม่นบ่
อ่า อืมใช่ช่างกินเลย
ว่าเราจะเฮ็ดกำเท่าใดเท่าใด
อืม
แล้วก็จะไปส่งตลาด หรือส่งที่ไหนเพื่อนจะมาเอาบ่อันนี้เนี่ย
เขามาเอาเองไม่ได้ไปส่ง
อยู่ในถุงมาแล้วนะจ๊ะเนี่ย ถุงละร้อยยี่สิบบาทจ้ะเพื่อนจะมาเอาเอง
สองกิโลได้ถุงนั่นน่ะ
ถุงละสองกิโลนะคะเนี่ย
สองกิโลสองกิโล
สองกิโล สองกิโล กิโลละหกสิบบาท สั่งแล้วก็ลูกค้าก็จะมารับเอา อันนี้เพิ่นบ่พอบ่หรือจั่งใดเพิ่นสั่งเพิ่มบ่
อืมเป็นสั่งเพิ่มไหม
อ๋อ เพิ่นสั่งเพิ่มก็เลยได้ไปเก็บเพิ่ม
วันนี้ไม่ได้เยอะ ลูกค้าสั่งแค่เจ็ดกิโล
ลูกค้าสั่งสิบกิโล ตอนแลงไปเก็บอีกบ่
ไม่ได้เก็บถ้าถ้ามีคนสั่งเก็บ
ถ้ามีคนสั่ง
ถ้าไม่มีคนสั่งเก็บไม่ได้ของนี้มันเออ
อ่า ก็รอก่อนแม่นบ่
ของพวกนี้มัน มันอะไรอ่ะ มันจะไว้อันนั้นไม่ได้
อืมถ้ามีคนสั่ง
เราจะมาเก็บค้างคืนไม่ได้ มันก็เป็นสีเหลืองหมด
อ๋อ ต้องเอาตอนที่เพิ่นสั่ง
อืม อืม
คือเก็บเราสิเฮ็ดเป็นกำนี่ก็ต้องเก็บแล้วก็ไปขายเลยแม่นบ่ความหมาย
อืม ใช่
จ้าวันนี้ได้
วันนี้
ขายแล้วก็เลยไม่ถึงไม่เก็บก่อน ต้องรอก่อนแม่นบ่
อ่า รอเขาสั่งมา
รอวันหน้า
ถ้าเขาสั่งสมมติว่าพรุ่งนี้จะเอา ก็ถ้ามาเอาตอนเช้าแปดโมงเราก็เก็บตอนเย็น
เราก็เก็บตอนเย็นติ
เช้ามาเขาก็มาเอาอืม ถ้าสมมติว่าเขาจะเอาสิบโมง สิบเอ็ดโมงเช้าเราก็ไปเก็บตอนเช้า
อืม
มันถึงจะทันไม่งั้นไม่ทันทำไม่ใช่ของไม่ใช่ของที่ว่า <laughs> ไม่ใช่ถั่วเนาะจะได้ไปเก็บแล้วมานั่นเลย
อันนั้นเอาทีมเอาไปให้ไก่บ่
ไม่เอาไม่ได้ให้ใครกิน
มาเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สั่งได้นะคะ ใครสนใจคุณยายเต้ย ผักพายแซ่บๆกำลัง
อืม อืม
อ่อน
ผ่าน
ๆเริ่มเก็บแล้วค่ะเริ่มเก็บแล้ว
ผ่านผ่านน้องเฟซได้เลย ผ่านน้องเฟซก็ได้
สั่งคุณยายได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ได้